คุณอาค่ะพูดถึงวงการละครในช่วงนี้หน่อยค่ะอย่างที่คุณอาก็เองก็เป็นคนในเบื้องหลังเหมือนกันวงการละครตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะในมุมมองของ
ครับ อ๋อจริงๆแล้วในวงการละครที่ ตัวผมเองเนี่ยผ่านมาเกือบสัก50กว่าปีแล้ว
ค่ะ
มีความรู้สึกว่าจาก2-3ปีที่ผ่านมาเนี่ย วงการละครทีวีไทยเนี่ยคึกคักมากแล้วก็ ดูแล้วก็พอใจที่เด็กรุ่นใหม่ๆเก่งกันหลายคน เก่งกันทุกแขนงทั้งภาพทั้งเสียงทั้งวิธีการจัดการทั้งวิธีการเขียนคือรวมกลุ่มไปแล้วเนี่ยรวมเป็นทั้งหมดแล้วก็คนที่ทำละคร ทีวีเนี่ยแข็งแรงกันมากขึ้น
อืม
อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้วงการละครเนี่ย รู้จักพัฒนาตัวเองเนี่ยเห็นจะเป็นเพราะ ในกลุ่ม ผู้จัดการในการประกวดงานอย่างมายา
อืม
เมื่อกี้เดินเข้ามารู้สึกว่า มายาทำงานนี้ได้ดีมากแข็งแรงข้างหน้านี่แน่นมากเข้ามาไม่ได้ต้องอ้อมไปเข้าข้างหลังนั่นแสดงว่าการยอมรับของวงการละครวงการภาพยนตร์และวงการเพลงหรืออะไรก็แล้วแต่ นับวันก็ยิ่งจะรุ่งเรืองแล้วก็ เป็นที่ไว้วางใจกับคนเก่าๆอย่างผม
อืม
ที่ กำลังจะร่วงโรยไป
อืม
แต่ยังแข็งแรงอยู่นะ
ค่ะ
กำลังจะร่วงโรยไปก็รู้สึกพอใจที่เรามีพี่น้องมีช่างภาพมีนักข่าวมันเนี่ย ช่วยกันพยุงไว้
อืม
ให้วงการละครและวงการภาพยนตร์เนี่ยอยู่ได้ ตัวเองเนี่ยวันนี้ก็มาในฐานะที่รู้ว่าก็คงเข้ารอบในเรื่องของงานทำงานเกี่ยวกับเรื่องละครในทางกำกับจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่ทราบแต่รู้สึกยินดีที่ เว้นการกำกับมา 12 ปี
ค่ะ
แต่ปีนี้ ตัวเอง พอมากำกับเรื่องบุษบาลุยไฟซึ่งเกือบจะไม่ได้กำกับอยู่แล้วทีแรกเป็นคนอื่นกำกับแล้วก็มาทำงานต่อเพราะ ไปดูบทไปดูเรื่องราวของผู้ที่ต้องการถึงได้บอกไปว่าวงการละครทีวีเดี๋ยวนี้มันแข็งแรงขึ้นมากพอดูบทแล้วรู้สึกว่าโอ้โหเป็นบทที่อแดปมากจากสมัยที่ทำเมื่อ12ปีก่อน
ค่ะ
ก็มีความรู้สึกว่า ถ้าตัวเองไม่ทำเนี่ยคงโง่
อืม
แล้วก็ทำแต่ทำแล้วไม่ได้นึกถึงอะไรเพราะว่า งานที่เขาทำมาแล้ว 30% แล้วก็ทิ้งไปเนี่ยเขาก็ทำไว้ดีมาก
ค่ะ
ตัวเองก็ไม่ได้หวังอะไรแต่ ก็รู้ว่า เมื่อได้เข้ามาทำแล้วก็พยายามทำให้เต็มที่ให้สนุกให้เต็มที่ ก็ได้ผลพอประมาณเหมือนกันเพราะว่าจากต้นปีมาจนถึงตรงเนี้ย ในงานกำกับคราวนั้นก็ได้มา2รางวัลงานกำกับ
อืม
จากอัตลักษณ์ของชาติแล้วก็ โทรทัศน์ทองคำ
ค่ะ
แล้วก็มาวันนี้ก็เท่ากับขั้วที่จะได้อีกสักรางวัล
เออ
แต่ ไม่ได้พูดถึงตัวเองก็คือเป็นพูดถึงงานของวงการละครเนี่ย ก็แสดงว่า มันพร้อมที่จะให้เราทำอะไรอะไรให้สนุกได้ การสนุกนั้นขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับสถาบัน ขึ้นอยู่กับนักข่าว ขึ้นอยู่กับ ผู้ชม ขึ้นอยู่กับทุกๆทุกอย่างเนี่ยที่อุดหนุนเรามาแล้วก็ ดูงานที่อยู่เบื้องหลัง ดูงานที่อยู่เบื้องหน้าของเราเนี่ย กระตุ้นให้เราทำมันให้เต็มที่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็ตอบได้ว่า วงการละคร วงการภาพยนตร์ และวงการเพลงอะไรก็แล้วแต่ ของเมืองไทย ไม่ตกต่ำแน่ ในเมื่อมีน้องๆเหล่านี้
อืม
ยังคอยพยุงและดูแลและคอยจี้ให้เราทำงานกันให้เต็มฝีมือขอบคุณมากครับ
แสดงว่าพ่ออีทไม่ห่วงเรื่อง
เฮ้ย จะไปแล้วว่ะ
อ๋อโอเค
หนูขออีกคำถามหนึ่ง
ได้ได้ได้
ได้ค่ะ
พอคือตอนนี้มันมีวิกฤตของแบบวงการละครที่แบบบางคน
ละครไทย
เข้าใจ
ไม่ได้รับค่าตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะพ่ออีทเคยโดนแบบในฐานะนักแสดง
เข้าใจ กำลังโดนอยู่เลย
อ้าว
กำลังโดน2 เรื่องแต่ไม่บอกนะว่าเรื่องอะไรนะ
ค่ะค่ะ
แต่ขณะที่กำลังโดนเนี่ย ในส่วนหนึ่งก็รู้สึกเห็นใจเขา
อืม
เห็นใจเขาพอสมควรเหมือนกันแต่การเห็นใจเนี่ยเราก็จะบอกโวยวายไม่ได้เพราะว่าเห็นใจแล้วเดี๋ยวจะได้ใจ
อืม
ก็ทุกคนมีหน้าที่คือหน้าที่ของคุณเนี่ยเมื่อจ้างเขาทำงานแล้วได้สตังค์มาแล้วก็ควรจะ เอาเงินนั้นนะให้กับคนที่เขาทำงานแต่ตนเองเนี่ยเป็นที่เห็นใจเขาเพราะว่า
ค่ะ
เข้าใจว่าเขาคงมีความจำเป็นอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถจะให้ได้
อืม
แต่ก็นั่นเถอะอย่างไรก็แล้วแต่ มันก็เท่ากับคนที่ไม่ให้น่ะฆ่าตัวเองเหมือนกัน
อืม
ไปทำให้ทางเดินของตัวเองเนี่ยเป็นไปต่อไปไม่สะดวก
ค่ะ
ก็คิดว่าเขาเองก็พร้อมที่จะแก้ไข
ค่ะ
แต่ว่าในลักษณะตอนนี้มันมีหลายแห่งที่ค่อนข้างสะดุดงานศิลปะดีครับ
อืม อืม
งานศิลปะงานทำงาน งานที่จะทำรูปร่างเป็นละครงานคนเขียนบทงานต่างๆที่ประกอบเป็นละครหรือเป็นภาพยนตร์ดีขึ้นทุกอย่างเลย
อืม
แต่งานธุรกิจกับสวนทางลง
อืม
ถูกต้องไหมที่กำลังจะถามมันสวนทางลงมันทำให้ ต้องรออีกสักหน่อยนึง
อืม
อย่างน้อยรัฐบาลชุดนี้ก็คงจะมองลงมาเห็นแล้วก็ลงมาช่วยกันแก้ตรงนี้ว่าจะทำยังไงดีให้พวกเราทุกคนเนี่ยอยู่กันได้พวก
อืม
พี่ๆน้องๆที่เป็นนักข่าวเนี่ยก็สนุกในการที่จะทำงานได้ติดตามละครสนุกได้ข้อเขียนได้การต่อว่าได้การชมเชยได้อะไรเป็นงานที่พวกนักข่าวจะต้องทำกันอย่างสนุกผมคิดว่าไม่เกินครึ่งปีหน้าอะไรอะไรคงกลับคืนมาอย่างเดิม
อืม
แต่พ่ออีได้ทวงถามได้ติดต่อหรือทางนั้นหรือยัง
ผู้จ้าง ได้ทวงถามผู้จ้างงานก่อนหน้านี้ไหม
ว่าไงนะ
พ่ออีได้ทวงถามเรื่องที่เขาค้างค่าตัวเราอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
ค่าตัว
ก็ อย่างในกลุ่มของตัวเองก็มีอยู่ทวงถามกันอยู่ฮะเขาก็ยังปฏิเสธไม่ได้ปฏิเสธหมายความว่าจะไม่ให้เขาก็ยังผัดผ่อนอยู่พอสมควรเหมือนกัน
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ อ่าก็คือติดต่อกันอยู่บ้าง
นะฮะยังติดต่อกันอยู่บ้างก็ไม่ถึงกับนั่นก็เลยแต่ว่า
ค่ะ
<coughs> มันก็ค่อนข้างนานพอสมควรแล้วนะ
เราได้ยื่นคำเซ็นตายหรือว่า
ไม่ตัวผมไม่หรอกครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็
ค่ะ
ให้ความเมตตาแล้วก็ เชียร์ว่า เขาคงจะมีสตังค์มาให้เราสักวันหนึ่งแค่
ค่ะ
บุคคลนี้เป็นคนที่เป็นเคยเป็นข่าวมาก่อนหน้านี้ไหมคะ
นั้นเอง ใคร
บุคคลผู้จ้างงานนะ
บอกไม่ได้ เขาไม่ให้บอกขอบคุณมากครับ